สวัสดีครับ ผมเด็กชายมนุษย์ทันตวิริยะ ชมหนึ่งทับสามศูนย์หกแปดครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ เป็นวัสดุที่ดูดตะกั่วนะครับ Desoldering Desoldering Tool มัน มันเป็นที่ดูดตะกั่วนะครับ คือเหมือน เวลาเรา ทำบัตรการบัตรกีผิดที่นะครับ เป็นเครื่องมืออุปกรณ์ ในวงจรอิเล็กทรอนิกส์ สำหรับดูดหรือซับตะกั่วออก งานในระหว่าง ในระหว่างการหลอมประสานโลหะนะครับ หรือเมื่อต้องการแก้ไขถอดเปลี่ยน อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในแผงวงจรพิมพ์ เพื่อให้แรง เพื่อให้แผงวงจร ทำงาน ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ประสิทธิภาพแบบสูงสุดเลยนะครับ โดยจะมีเครื่องมือในการดูดตะกั่วให้เลือกใช้งานหลายแบบ อาทิแบบแบบซับตะกั่วนะครับ ที่ดูดตะกั่วอันนี้จะเป็นที่ดูดนะครับ แบบมือกดก็อันนี้นะครับ เป็นที่ดูดตะกั่วแบบมือกดอย่างนี้นะครับ และเครื่องดูดตะกั่วไฟฟ้านะครับ มีคุณสมบัติเฉพาะตัวคือพกพาง่าย น้ำหนักเบา และ กระทัดรัดนะครับ มีความเกลี่ยมีความเสถียรนะครับ และมีความสามารถในการดูด ที่แข็งแกร่งนะครับ ดังนั้นผู้ปฏิบัติงานจึงควรเลือกใช้ที่ดูดตะกั่วให้เหมาะสมกับงานเพื่อประสิทธิภาพในงานในการทำงานที่สุดนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาดูดตะกั่วให้ดูนะครับ โดยที่ผม จะ ดูดตะกั่ว ออกทั้งหมด แปดอันนี้นะครับ เนื่องจากผมทำผิดนะครับ นี่ครับผมก็ใส่แมสใส่แว่นเรียบร้อยนะครับ อันนี้ผมก็ดูดตะกั่วออกหมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ครับตะกั่วก็จะออกไปทั้งหมดเลยนะครับ เอ่อ มันก็จะไม่มีตะกั่วเหลือนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นตะกั่วติดเบาะเฉยๆนะครับ ขอบคุณครับ